ยังคงอยู่แค่จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากที่ไปเชิดฉายนะครับบนโต๊ะอาหารบน
อืม
ในการประชุมเอเปกที่ผ่านมา
ค่ะ
กุ้งมังกรเจ็ดซี่ครับโดยรองอธิบดีกรมประมงพร้อมผลักดันส่งเสริมการเพาะพันธุ์กุ้งมังกรเจ็ดซี่ภูเก็ตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากเป็นหนึ่งในวัตถุดิบขึ้นโต๊ะอาหารต้อนรับผู้นำในการประชุมเอเปก 2022 แค่ผ่านมา
ค่ะ
โดยนายประพันธ์ลีปายคุณนะครับรองอธิบดีกรมประมงเปิดเผยหลังจากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชัง ขององค์กรชุมชนประมงพื้นบ้านคลองหมูดงและบ้านป่าไล่อำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นกระชังกุ้งมังกรเจสซี่ของนายปวริศราชรักษ์หรือว่าแพรโกปานครับ
ค่ะในสมา <coughs> แพโกปานี้นะคะเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรชุมชนประมงพื้นบ้านวิสาหกิจชุมชนประมงชายฝั่งและการท่องเที่ยวบ้านป่าไล่กระตังอยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ตนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในวัตถุดิบเมนูงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์เอเปก2022 ในเมนูสลัดค่ะเป็นยำใหญ่เลยนะแต่ว่าในยำใหญ่เนี่ยเป็นผักออร์แกนิกถึงกาว เป็นผักออร์แกนิกถึงกาวยางจากวิสาหกิจชุมชนทั่วทุกภาคของเมืองไทยทำให้กุ้งมังกรเจสซี่ของภูเก็ตค่ะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยรองอธิบดีกรมประมงค่ะบอกว่าหลังจากมีการประชุมเอเปก2022 จบลงทำให้ตลาดของกุ้งมังกรเจสซี่ของภูเก็ตเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะนี่ส่งผลต่อผลผลิตที่จะต้องมีการขยายตามความต้องการของตลาดแต่เนื่องจากว่าต้องบอกว่าลูกพันธุ์ของกุ้งมังกรเจสซี่ที่ภูเก็ตค่ะมีข้อจำกัดมากค่ะในการเพาะพันธุ์เพื่อควบคุมการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของตลาดที่เติบโตขึ้นในอนาคตไปฟังเสียงของฐานรองอธิบดีกรมการประมงค่ะ
ก็ได้ดำเนินการเพาะพันธุ์แล้วก็อนุบาลไว้เป็นเวลาประมาณ 30 วัน จึงนำไปปล่อยเสริมในธรรมชาตินะครับให้ธรรมชาติได้ดูแล แล้วก็เป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์เพิ่มผลผลิต ในแหล่งน้ำนะครับในทะเล ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับกรมประมงได้ดำเนินการปล่อยไปแล้วเนี่ยจำนวน 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ประมาณรุ่นละ1ล้านตัวนะครับซึ่งก็ทำให้ประชากรของกุ้งมังกร ในทะเลภูเก็ตนะครับมีความ สมบูรณ์มากขึ้นพี่น้องชาวประมงสามารถ จับกุ้งวัยรุ่นนะครับมาเลี้ยงในกระชังสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้ จำนวนมาก
ครับส่วนข้อจำกัดในการอนุบาลลูกพันธุ์กุ้งมังกรเจสซี่ให้มีขนาดใหญ่และแข็งแรงจนนำไปเลี้ยงในกระชังได้เลยนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงอีกสักระยะเนื่องจากว่ากุ้งมังกรต้องอาศัยเทคนิคขั้นสูงในการอนุบาลให้ได้ขนาดใหญ่และแข็งแรงพอที่จะนำไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรเลี้ยงโดยตรงได้นะครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เห็นพูดชัดเจนเลยนะคะใครบอกว่าเอเปกเป็นเรื่องไกลตัวเห็นไหมพอเราผลักดันในไร่เนี่ย
ครับ
ผลตอบรับกลับมาทันควันเลยเพิ่งจบการประชุมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้เนี่ยมีผลตอบรับทางการตลาดขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ